ต่อไปเป็นคู่ใหม่ชิวหากับรูปา เปิดหนังสือไปที่หน้าสองร้อยสามสิบห้า อนุโลมะในอนุโลมะปุจฉานะ การสี่ปุคโลกาสะ สันนิษฐานชิวหากำลังเกิดเป็นการหนึ่ง ปุคโลอนุโลมะใน สังสยะท่อนแรก แต่ รูปาไม่เคยเกิด เป็นการสองปุคโลปัจจนิกนัย สังสยะท่อนที่สองรูปาก็เคยเกิดเป็นการสองปุคโลอนุโลมะใน เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน ชิวหากำลังเกิดเป็นการหนึ่ง นะ ปุคโลอนุโลมะใน ก็ต้องเป็นภูมิที่ชิวหาเกิดได้แล้วก็ขาเกิด ดังนั้นจึงได้กามขาเกิดมา ชิวหากำลังเกิดได้กามขาเกิดนะ สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่รูปาไม่เคยเกิด กามภูมิ รูปาไม่เคยใช่ไหมไม่ใช่ ก็ไม่มีองค์ธรรม ในหมวดแรก ก็ตกเป็นองค์ธรรมของหมวดหลังหมวดเดียวนะไม่เกี่ยวกับหมวดแรก ซึ่งตรงกับสันนิษฐานทุกประการ เราก็จะวิสัชนาว่าอามันตา นะ ซึ่งองค์ธรรมของอามันตาเนี่ยก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับ สันนิษฐานบทยังไงอย่างนั้นเลยนะกามขาเกิด ก็คือกำลังเกิดในกาม นะ ปุสีผลเสขะบุคคลเบื้องต่ำสอง อันมีชิวหาเกิดได้ต้องใส่มันด้วยนะ ถ้าไม่ใส่เนี่ย ชิวหาบกพร่องก็จะมาด้วยซึ่งในคู่นี้องค์ธรรมชุดนี้ ระบุจำกัด เฉพาะชิวหา เกิดได้หรือไม่บกพร่องนะ เราจึงต้องใส่คำนี้มาชิวหาอันมีชิวหาเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนาสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิตสิบ เจตสิกสามสิบสามกามจักลาภสามเจ็ด กับกามภูมิสิบเอ็ดนะ เอาละทีนี้ก็มาอ่านไปพร้อมๆกันนะ เวลาเปิดฟังเปิดดูเนี่ย ก็อ่านตามไปด้วยเหมือนเรียนอยู่ในห้องเรียนนั่นแหละนะ นะ ไม่ต้องกลัวสิ้นเปลืองค่าไฟใดๆทั้งสิ้นนะค่าไฟค่าเน็ต เขา ลดค่าใช้จ่ายให้นะเราก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ทางด้านธรรมะแบบนี้นะ อ่านพร้อมกันยัตสายัตตาชิวหายตนังอุปัชฌาติตัสสะตัตถะรูปายตนังอุปัชชิฏฐาติ ชิวหายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด รูปายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสันทยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลเบื้องต่ำสอง อันมีชิวหาเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนตมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิตสิบ เจตสิกสามสิบสามกามจักลาภสามเจ็ดกับกามภูมิสิบเอ็ดสาธุ